และก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันต่อ ผมขอพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับไปเที่ยวไม่ซ้ำทางกับบริษัทปตทจำกัดมหาชน สวัสดีครับทุกคนผมโจอี้และนี่คือเที่ยวไม่ซ้ำทางนะครับ ตอนนี้ได้ยินไหมครับว่าเสียงอะไรอ๋อเสียงเด็กๆที่กำลังตั้งใจเรียนกันอยู่นั่นเองครับ เพราะว่าผมพาทุกคนมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองซ้ำซากจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่นี่ได้ยินมาว่าเป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนดี โรงเรียนคุณธรรม และก็กิจกรรมเด่นอีกด้วย แต่กิจกรรมที่วันนี้จะได้ทำมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับตามมา สวัสดีครับคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับครูเอิง
ตอนนี้เราอยู่ต้นโพหนึ่งร้อยปีนะคะ
แล้วทำไมถึงต้องพาน้องๆมาทำกิจกรรมบริเวณต้นโพใหญ่แห่งนี้ครับ
ก็ในวันนี้จะเป็นคาบชุมนุมนะคะ ทีนี้พอคาบชุมนุมปั๊บแต่ละชุมนุมเขาก็จะมีการแยกย้ายเรียนเขาเรียกว่าตามฐานการเรียนรู้อะค่ะวันนี้คาบจิตรกรน้อยเราก็พาเด็กๆออกมาวาดภาพนอกสถานที่เพื่อจะเปลี่ยนบรรยากาศให้เด็กๆเขาได้สนุกได้แฮปปี้กับการเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อ๋อแต่เห็นบอกว่านอกจากกิจกรรมชุมนุมจิตรกรน้อยแล้ว ยังมีชุมนุมอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกใช่ไหมครับ
มีค่ะมีเยอะเลยค่ะแต่เดี๋ยวเรื่องของชุมนุมตรงนี้เดี๋ยวให้ท่านผอเป็นผู้ตอบดีกว่าท่านผอเขาจะ
ได้ โอเค
รู้ตรงนี้รายละเอียดตรงนี้มากกว่าค่ะ
ครับนั่นเดี๋ยวเราไปคุยกับท่านผอนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตไปเดินดูน้องๆก่อนว่าเขากำลังวาดยังไงบ้าง แล้วมีสมาธิมากน้อยแค่ไหนโอเควันนี้ขอบคุณครูเอิงมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไป ที่ผมได้เจอครูเอิงครูเอิงบอกว่าเดี๋ยวผอจะเป็นคนเล่าให้เราฟังว่าชุมนุมที่นี่มีอะไรบ้าง
อ๋อ อ่า ไล่ตั้งแต่น้องอนุบาลขึ้นไปเลยนะคะ
อืม
อนุบาลก็ชุมนุมหนูน้อยพอเพียง เลื่อนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ปหนึ่ง ปสองนี่ก็จะเป็นชุมนุมเรียงร้อยลูกปัด เขาจะต้องได้ฝึกค่ะ
เรียงร้อยลูกปัด
พอปสามขึ้นมาเขาจะได้เรียนรู้ทักษะเอากระบวนการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
ก็คือเรื่องของทำน้ำยาอเนกประสงค์ต่างๆ
อ่า
หลายๆ หลายๆชุมนุมนี้สามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้
อย่างเช่น
อย่างเช่นนวดฝ่าเท้า
นวดฝ่าเท้าก็มี
ใช่ค่ะนอกจากนวดฝ่าเท้าแล้วมันก็จะเป็นในเรื่องของการแปรรูปอาหารนะคะ
อ่า
เพราะว่าที่นี่เดิมเนี่ยนะคะ จะมีเล้าเป็ดเล้าไก่เยอะมาก
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นภูมิปัญญาที่นี่เขาก็จะถนอมไข่ยังไง ให้สามารถที่จะเก็บไว้ได้นาน
โหจากที่ฟังมามีกิจกรรมชุมนุมหลากหลายมาก
ค่ะ หลากหลายค่ะ
ที่แบบไปเพิ่มพูนทักษะต่างๆทีนี้ถามทางปตทที่มีโครงการต่างๆที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
พี ที ที Group School Model Stream โฟร์ อี เนี่ยเขาได้เข้ามาพัฒนาส่งเสริมและทำให้โรงเรียนของเราเกิดอะไรขึ้นบ้างครับผอ
ค่ะ เอ่อ กระบวนการตรงนี้ถือว่าต้องขอบพระคุณทางปตท.มากๆเลยนะคะที่ได้ให้โอกาสกับเด็กๆนะคะพี่มองไว้ว่าเด็กๆเขาได้รับโอกาสที่ดีมากถ่ายทอดมาโดยผ่านกระบวนการที่ส่งครูเข้าไปอบรมนะคะครูอบรมเสร็จแล้วก็ได้นำผลตรงนี้มาสู่เด็กๆแล้วก็ชื่นใจนะคะว่าหน่วยงานภาคเอกชนได้มีส่วนร่วมอย่างยิ่งเห็นความสำคัญไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาผู้บริหารพัฒนาตัวครูแล้วก็ส่งให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้นอกเหนือจากที่ในห้องเรียนนะคะโครงการเหล่านี้เป็นโครงการที่ดีมากๆซึ่งคิดว่าปตท.ได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็น่าจะขับเคลื่อนโอคาพยพของการจัดการศึกษาของโรงเรียนที่อยู่ในเครือข่ายนะที่โรงเรียนต่างๆที่ปตท.ได้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ
อืม อืม อืม
นะคะอย่างดียิ่งต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะ
พอฟังมาแบบนี้แล้วผมอยากพาทุกคนให้ได้เห็นภาพมากขึ้นว่าชุมนุมที่นี่เกิดเป็นรูปเป็นร่างและเด็กๆมีทักษะยังไงบ้างเดี๋ยวให้ผอ.พาไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะเราไปที่โรงงานไข่เค็มกันเลยเนาะค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย ไปกันครับ
กิจกรรมแต่ละฐานถือว่าเป็นการพัฒนาเพิ่มทักษะที่จะนำไปต่อยอดให้กับเด็กๆในอนาคตได้เป็นอย่างดีเลยครับ
อ่า
พี่โจอี้ครับ
จ๋า
เมื่อยหรือยังครับ
เมื่อยแล้วแต่ว่าถ้าเมื่อยแล้วทำยังไงอะครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปนวดครับ
พาไปนวดเหรอได้งั้นจับมือพี่แล้วพาไปเลย
ไปถึงดีกว่า
<laughs> งั้นเดี๋ยวไปล้างมือแล้วตามน้องๆไปเลยครับไปไปทุกคน และนี่คือหนึ่งวันนะครับที่ผมโจอี้และเที่ยวไม่ซ้ำทางได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านหนองซ้ำซากจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทางปตทนะครับที่เข้ามาสนับสนุนทำให้โรงเรียนแห่งนี้ได้มีกิจกรรมมีการเสริมสร้างทักษะให้กับเด็กๆนะครับซึ่งอาจจะไปพัฒนาต่อยอดได้ในอนาคตแต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันต่อในเที่ยวไม่ซ้ำทางครับ